โพธิรักษ์ โพธิกิจ ฉลองสู่แดนทอง50ปีโพธิกิจ พ่อครู สมณะโพธิรักษ์
หมู่บ้านเรานี่แค่หมู่บ้านนะ ผู้ว่านี่มาเดินดูหมู่บ้านแล้วเราบอกหมู่บ้านนี้นะมันแค่หมู่บ้านเหมือนกับที่อื่นเหมือนกันนะแต่มันไม่เหมือนหมู่บ้านอื่นเลยเว้ย <laughs> นี่ลำนี้เกือบจะบริบูรณ์นะเกือบจะนี่ละโครงขึ้นมาแล้ว ก้างกระดูกขึ้นมาแล้ว
อ๋อเดินไปลงน้ำแล้วน้ำมันจะไม่บีเหรอ
เหลือแต่ หุ้มอันนี้เอาไม้มาแอม นะตัวโครงมันเสร็จละกระดูกมันเสร็จละ
ไปลงน้ำแล้วน้ำมันไม่แตกกระจายแล้ว
แอมอย่างเดียว โอ้โหนี่ไม่ช่องเลยเนี่ยโอ้โห
ไม้แขน
พน้อยอยู่ไหนคะท่าน เสื้อพน้อยอะค่ะ
ดียิน
เหม็นทำไมเราหอมสิ ไปสมมุติเหม็นได้ไง ก็สมมุติหอมดิ
ไม่สมมุตินะเหม็นจริง
เนี่ยเหรอ
โอ้โหสีมันทำไมเปลี่ยนไปเลยล่ะคะ
โอ้โห ขน้อยน้ำมูล
หวานหวานเลย
เลย
ระวังมดขึ้นนะคะ
เรือด่วน เรือด่วนเจ้าพระยา นาโม
อ๋อ นี่สีพระเทพเหรอคะ
อ๋อสีพระเทพสีม่วง
เก็บสีเหลือเก็บสี
ขน้อย โอ้เรือเจ็ดสีเลยเหรอโอ้โห
เก็บสีรายละเอียดสีแล้วก็
เรือสีรุ้ง
ปรับทิศทางหางเสือ เชื่อมหางเสือใหม่แล้วก็ทำตะกร้อครอบ
โอ้โห
ไม้เก็บ3 จุด
ถงใช้ไรเลยโอ้โห
ด้านซ้ายกับด้านหัวด้านซ้ายสองข้าง
เปลี่ยนไม้หมดแล้วเหรอ
มันลงอีก
จะไม่ลงไอ้หุ่มเหรอไม่ลงไอ้โลหะ
อ๋อ
อ๋อไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ลงหะหุ้ม
ของเก่ามัน
ไม่ดี
เป็น
การประกาศเหรอ
เรือด่วน ไม่มีของเก่าก็ไม่มี
ต้องเดินไฟใหม่
อ๋อไม่อะไฟก็เหมือนเดิม ทำตรงนี้ใหม่ครับมันไม่มีเลยอ่ะ
แล้วก็กัน
แล้วก็ครอบเวลา
ตะกร้อ
เอาขึ้นมา ตาข่ายเต็มเลยเนี่ยเต็มใบพัดเลย
มันเป็นหมุนเอาตะข่าย
เพราะว่าไม่มีตัวครอบมันเข้าใบพัดเลย
มันไปดูดเอาตะข่ายมากิน มันกินตะข่ายเขา
ใช่ตาข่ายเข้ามาพันเต็มเลย
ทั้งมองทั้งแหมองอะไรส่วนมากก็มอง
แล้วก็เสริม ตัวนี้หน่อย นี่สั้นนิดเดียว เลยเสริมนี่ เสริมออก สองจุด
โอ
ด้านล่างกั้บด้าน
แล้ว
กว้าง
เครื่องมันฟิตหรือเปล่าเครื่องมัน
เครื่องก็ใช้ได้อยู่ครับ
จริงได้นะ
เหรอลองติดเครื่องดูอยู่ป่ะ
สวยเลยเสร็จหมดแล้วไม่วิ่งไม่ได้ ไม่ต้องวิ่งหรอก
อ้าวไม่วิ่งได้ง่ายอย่างนี้ต้องวิ่ง
ด้านเอา
นะแล้ว
ปกติก็วิ่งอยู่แล้วเรือแค่ขึ้นมาซ่อม
อาจจะได้เข็นก็ได้
กว่า ไม่ต้องกลัวหรอกแค่นี้ไม่เข็นหรอกยกไปเลยคนละล้อคนละล้อยกไปเลย
วันนี้ไม่ต้องกลัววันนี้มาเยอะมีคนเข็นเยอะวันนี้
ไม่ต้องเข็นยกเลย
โอ้ยมีคนยืนด้วย
แบกคนละล้อคนละล้อก็ได้แล้ว
มีตัวยืนด้วย
เข็นทำไม
มันยังไม่สุกพร้อมกันหรอ
เห็นหมว กไหวๆอยู่เนอะ
นั่นนะหลายคน
นั่นยังไงเกี่ยวเยอะหลายๆคนอยู่
ไอ้นี่มันเป็นหญ้าหรือเป็นข้าว
โอ้เป็น10 คนเลยนั่นน่ะเกี่ยวอยู่นั่นน่ะ
มันบ้าใบอยู่อย่างเงี้ยนะ
ฝั่งนี้อีก
เหมือนหญ้าเลย
เป็น 10คนเลยนะ เดี๋ยวซ้ายนี่เลย
ลองไปเที่ยวหน่อยลองไปเที่ยวหน่อย
โอ้
20 คน
รถติดจะได้มีคนเข็นไงกล้องเล่าว่าไอ้สิกมาศไม่กลัวน้ำท่วม ส่วนเจ้าน้อยนะร้อยแจ้ไอ้น้อยร้อยล่ากลัวน้ำท่วมเลยไม่ปลูกเลย
ลอยละ
เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยแล้วทำไมสิกมาศปลูกข้าวได้ผลดีอย่างนี้ปีนี้ โอ้โห โอ้ปีนี้สิกมาศเจ๋งเลย
มันบ้าใบเนี่ยโอ้ดูดิเนี่ย
ทวงเลย เดี๋ยวใจเย็นครับมันตกที่หลัง
ข้าวมันบ้าใบเนี่ยดูนี่นะโอ้ยใบทั่วหมูทั่วหัว
สิกมาศมันบ้าแล้ว
ฮะ
ข้าวลอยข้าวลอย
เฮ้ย
ข้าวลอยพันธุ์มันเป็นอย่างนี้เองอะปลาเนี้ย
นะ
อ๋อ
จ้ะพันธุ์ข้าวลอยอะข้าวรอน้ำ
ดรลอยแนะนำมา
กลัวน้ำท่วมอ๋อ
ค่ะ
โอ้ยนี่ทำไมมันนอนราบหมดล่ะ
อันนี้ข้าวจม
อันนี้ข้าวจมค่ะ
แล้วข้าวลอย
มีทุกอย่างเลยไหมข้าวจมข้าวลอย
ทั้งจมทั้งลอย
ข้าวเหาะมีไหม โอ้โห
เอาพอสมัยเนี่ยตามสูตร
มีทุกอย่างเลย ข้าวจมข้าวลอยข้าวเหาะโอ้
ไม่จมก็ลอย
โอ้ โอ้
มันค่อยทยอยสุกนะไม่สุกพร้อมกัน
นี่เขาไม่เกี่ยวนี่เพราะมันไม่แห้งเนี่ย
มันยังไม่สุกเขาก็ยังมันยังไม่สุก
ต้องเว้น
ต้องให้มันแห้งเนาะสุกๆแห้งเรื่องเหลืองพอสมควร
เนี่ยไปทำข้าวหางได้
พวกคนดูเขารู้ถ้าไปอย่างนี้ก็ไปทำข้าวเม่าเท่านั้นแหละ ข้าวเม่าแก่ๆเดี๋ยวเขาห่าง
วันนี้ถ้ารถเกี่ยวก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่กล้าเกี่ยวค่ะเมื่อเช้า
ใช่แม่รถเกี่ยวมันซัดหมดเลยไม่เหลืออะไร
ว่าเกี่ยวได้หรือยัง เอาไปตามไปชาวบ้านมาเดินดู
นั่นแหละสู้คนไม่ได้ละคนอย่างเงี้ยดูรู้ละเอียดดี ไม่งั้นรถไถมันรัดซัดเกี่ยวมันซัดหมดไม่รู้เรื่องอะไรรถอ่ะ
สีมาปลูกไม่พร้อมกันเหรอมันถึงออกมาเป็น
พร้อมกันประคุณท่าน
ทำไมมัน
เพราะว่าข้าวเนี่ยเราพันมาจากชาวบ้านนี่ฮะเอามาจากช่างบุญคำไงฮะตอนนี้เขาปนมาแล้วอ่ะ
ทีนี้สีมาไม่กลัวน้ำท่วมเหรอ
แบ่งกันนะระหว่างเจ้าพระยากับแม่โขง
อ๋อไปจัดมาแล้วเนี่ยไปประนีประนอมมาแล้ว
แบ่งกันค่ะ แม่โขงคงไม่โลภเอาทั้ง2 ปีติดกันแล้ว
นี่ให้แม่โขงกับเจ้าพระยาเขาแบ่งกันไปแม่มูลอยู่สบายๆแม่มูลไม่เกี่ยว โอ้ยนี่นอนหมดเลยเนี่ย ยังไม่แก่ด้วยเนี่ย
ไม่แก่ก็นอนแล้ว
ยังเนี่ยยังไม่แก่ด้วยอ่ะ
แต่เพิ่ม
อ๋อ
มาทั้งกัน
ขวัญเข้าอันนี้ขวัญเข้า
โอ้ยเล่นเอา
ยังไม่แก่เขาไม่ให้นอนกลางวัน
เถียงนามาขวางทางแยกเลยเนี่ย
นี่นะแก่แซม นี่ยังไม่นี่เพิ่งเป็นน้ำนมเนี่ยนะ
เอาไปทำข้าวเม่าดิ
มาต้องเฝ้าเลย
นกพิราบมาลง
ระดับสว
อ้าวก็ของ มันทำมาหากินนะ นกมันก็ทำมาหากินมันก็ตายที่ไม่ทำมาหากิน
เราใจดีปลูกข้าวให้นก
เราเป็นคนก็ต้องอนุเคราะห์มันหน่อยปลูกไม่กินหน่อยดิ
ใบอะใบ
อันนี้ข้าวลอย มีแต่ใบ
กอมันใหญ่กอไม่เลย
ถ้าน้ำไม่ท่วมมันไม่ออก
แต่ลมมันแรงนะมันเจอพายุ
ออกนี่มันก็ออกนี่ดีนี่ก็อย่างเงี้ย งามข้าวนี่งาม
กอนี่ใหญ่มากเลยสิมานับมีกี่ต้นเนี่ย
งามงามงามข้าวอย่างนี้ถือว่าใช้ได้
95 ต้น
โอ้
นับให้พระคุณท่านดิค่ะ
โอ้
ข้าวเหนียวกาฬสินธุ์ใช่ไหมคะ
95 ต้น
พันธุ์นี้ดีนะเนี่ย
กาฬสินธุ์ใช่ไหม
ทำไมไม่เอาร้อยอ่ะ
กาฬสินธุ์
แหมเอาแค่99 95เอาให้มันร้อยดิ
มาไปนับกอที่มันมีร้อยก็ได้ร้อย
นี่เจ๋งค่ะสิกมาศเนี่ย
ปลูกกี่ต้นปลูกกี่ต้น
ต้นเดียว
ต้นเดียว
มันแตกใช่ต้นเดียวมันจะแตก
โอ้นี่ค้ากำไรเกินควร
นี่แหละก็เสียบลงไปก็เสียบดำไว้จึกเดียวจึกเดียว
ต้นเดียวได้
จึกเดียวจึกเดียวก็แตก น้อย
ต้นข้าวแข็งแรง
ยิ่งงามๆมันยิ่งแตกเยอะ
เลยไม่มีภาพเลย
งามๆยิ่งแตกเยอะ
ยาวเลยยาวเลยยาวเลย
ไปดูเกี่ยวงาบ้างเนาะ
เกี่ยวข้าวไปดูเกี่ยวงาดิ
ข้าวแล้วไปดูเกี่ยวงาบ้าง
วันเดียวเสร็จไหมสิมาศ
ไม่เสร็จค่ะ โน่นแหละแปลงโน้นแปลงเหลืองนั่นใช่ตลอดแนวเลย
ไปที่ไหนนะไปดูเขาจะไปเกี่ยวที่ไหน ว่าอะไร
ทำไมเขาไม่เรียกมะเหลืองเขาเรียกมะ
ท่วมตรงนี้ แล้วน้ำปกติจะไม่ท่วม
มันสูง
เนี่ยจะได้ปลูกใหม่
นาโมนี่สูง
ครับ
นั่นสิ
ทำไมต้องชื่อไข่ขาวด้วย แปลว่า
แม่เป็นไข่ค่ะ แม่เป็นไข่เจ้าค่ะ แล้วนี่พอแม่ตายก็ยายก็บอกว่ามีลูกสองคนแม่มึงตายก็คนโตเป็นไข่แดงคนเป็นไข่ขาว
มีคนชื่อเปลือกไข่
ยังไม่มีค่ะพอดีมีแค่สองคนก่อนแม่ก็เลยไปก่อนเลย
เดี๋ยวมันเต็มบ่แหละมันแย่มันจะมันเต็มบ่
73ค่ะ
รุ่นมันเกิดพร้อมกัน
พอแกเข้าไปข้างในมันเต็ม
เขียนไว้เขียนไว้เขียนกระดาษใส่ไว้
ยังค่ะ
เต็ม
ค่ะ
คือ
มันมีบางจุดที่ว่ามันเกิดพร้อมกันปลูกพร้อมกันแต่ได้น้ำธรรมชาตินะคะมันก็เลยได้
ก็เอาเก็บไปตั้งอะไรมันยังไม่มีไม่เอาอะไรอะไรมาเลย
ไว้วันหลังก็ได้เจ้าค่ะไว้วันหลังก็ได้
เดี๋ยวผมเอากระดาษ
มื่น
เดี๋ยว
มื่นไป
ได้ค่ะจดไปในเล่มนี้เลยค่ะ
เอากระดาษนี้ก็ได้เขามีกระดาษ
เอา
มื่นเพื่อเอาให้เพิ่น
ค่อยไปรับตอนฟังธรรมนะคะ
ไม่เคยทิ้งหรอกค่ะ แม้ทั้งเช้าทั้งเย็นอะไรไปหมดเลยค่ะ
เพราะว่าสมุดตั้งชื่อเพราะท่านไม่ได้พกมา
ไม่เอาในเล่มดิฉันนี่ก็ได้
ไม่
ได้แล้วเอาแต่บริไปแล้วมันหลากหลาย
สำหรับตั้งชื่อไงเพราะท่านไม่ได้เอามาเดี๋ยวป้าตอนไปฟังธรรมก็ไปรับกับบัญชาเนาะ เดี๋ยวจะไปซ้ำ
โอกาสจะได้เจอท่าน
เดี๋ยว
โอ้770แล้ว
คนนี้ปูเสือตอนเช้านะคะ
โอ้โหถั่วงามเลย
นี่ร่มไม้มันอาศัยมันได้สบาย
ถั่วเต็มเลยค่ะ
เย็นดีด้วยนะ
สีชมพู
มันยังไม่เต็ม
ไปเลยนะชิมได้เลยชิมได้
อีก10 วันถึงจะ
ใครจะชิมภูเขา
เชิญชิม
สวยมากเลยค่ะ
กินแล้วตดเลยนะน่ะจริง
มากเลย
มันจะเป็นอะไรล่ะใบไม้มันจะรู้เรื่องอะไร มันมีหน้าที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันมีหน้าที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
รถส้วมเด็ก
ขนาดเลี้ยวมันยัง ขนาดนี้เลยว่าพวกนี้ ไม่มียอยอเลย
เอา ตาภูมิไปไหนนะตาภูมิอ่ะ
ไปโรงเรียนค่ะ
ตอนนี้เข้าโรงเรียนแล้ว
เขาเรียก
เขาชอบ มันมีอะไรแปลกๆ นี่แหละเราโหชีวิตแต่ก่อนเนี่ย เริ่มต้นเป็นปฐมโศกก็แม่ ต้องขุดคลองทำภูเขาแล้วก็ทำน้ำตกอะไรต่ออะไร ไปสันติอโศกก็พยายามทำคลองทำน้ำตกทำ อะไรมายากจริงๆ มาบรรลาเดี๋ยวโหสมใจเลยทีนี้ มีครบเลย
มีผู้เนรมิตให้ด้วย
ยังเหลือภูเขาตะนาวศรีจบเลย ยังเหลือภูเขาตะนาวศรีเท่านั้น
มันตีแล้วนั่นนะน้องพวง
นี่ไงเขาคุมอยู่นี่ โอ้ต้องหลายคันรถว่าทำอะไรกันนะ
เกวียน
อะ
เกวียน
ขนข้าวเหรอ อ๋อเกี่ยวข้าวขึ้นแล้ว
ข้าวกำลัง
ขนข้าวที่เกี่ยวขึ้นมาเหรอ
ตากเนี่ยตากไปบวรครับ
อ๋อ
อ๋อนี่เหรอ
เอาไปฟาดที่นู่นเหรอ
ไปตากก่อนก็ไปตาก
ฟาดเขา
มันเป็นข้าวเม่าอย่างนั้นเนี่ย
ไม่ได้ไปข้าวเม่ามันเขาเกี่ยวไปก็ไปทำเป็นข้าวสารแล้ว ข้าวเม่าอะไรกัน
ข้าวเม่าไม่ได้มั้ง
มันแก่เป็นเกินข้าวเม่าแล้วข้าวเม่าลังยังเป็นไม่ได้เลย
ผมเห็น ใครไม่รู้เอาข้าวเม่ามาขาย
เป็นข้าวห้างยังไม่ได้เลย
หน้ามันนะ คิดดูเป็นข้าวเม่า
ข้าวเม่าเขียวๆมันจะอ่อนข้าวเม่าลางมันจะแข็งแล้ว เขาห้าง
เสร็จแล้วเหรอ เกี่ยวเสร็จแล้วหรือว่า
โอ้
ครับพ่อครูครับ
สาธุสาธุ
พอดีเกี่ยวเสร็จพอดี
โอ้โห
ได้
ยังเวลาอีกตั้งเยอะนะโอ้โหเสร็จหมดแล้วจะทำไงเนี่ยโอ้โหไม่มีงาน
ค่ะเสร็จแป้งเดียวค่ะหลวงปู่
อะ
ยังไม่เก็บมาค่ะ
โอ้เอา จะเก็บทำไมจะไปกินข้าวก่อนล่ะ
อยู่นู่นค่ะเยอะย่างจ้อยค่ะอยู่ค่ะ
หน้าตายังไม่เหนื่อยเท่าไหร่เลยเนี่ย หน้าตายังไม่เหนื่อยเท่าไหร่เลยได้ไปต่อแล้วเนี่ย
โอ้ คุณได้ไปต่อเย้
ไปต่อที่โรงครัวค่ะท่าน
ยังไม่ผอมเลยต้องเกี่ยวให้ผอม
โอ้ยไม่มีวันผอม
ต้องมาทุกวัน เจอได้เยอะค่ะ น้ำหนักบอกค่ะ
พอดี
บ่ย่าน
ภารกิจเขามา
ย่านตะซิ่งเขาพัง
วิชาการ
บ่กล้า
เขานั่งอะไรประกาศ
บ่กล้าสั่ง
ขายอะไรคะ
ขายข้าวนี่ไง
ข้าวเหนียวจากพันจาก
ข้าวเหนียวอันนี้ นี่ไงยังไม่สุกดีเลย เนี่ยยังเขียวอยู่เลย
เดี๋ยวไปตากไปพึ่งลมสักหน่อยหนึ่งครับ
โอ้
คือข้าวเปลือกยุคโควิดนี่ต้องใส่แมสแล้วก็ถือข้าว คือแบบยุคโควิดอ่ะ รู้เลยว่าท่านถ่ายยุคไหนเนี่ย ยุคโควิดเท่าไหร่นะ90 ต้น
นี่แหละมันธรรมดาของคนแหละมีของแท้ของนี้ของเราเอง ของเรา เอง ไร้สารพิษ คุณภาพเต็มคุณภาพเต็ม
แบกยังแบกมาอยู่
กำลังขนมา โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่มีใครไปช่วยแบกเลยหนักก็ โอ้ยไปช่วยกันเลยเร็วหนักกันนะไปช่วยกันเร็วหนักหนัก มันก็มารับกันมาช่วย โอ้ โอ้ผู้หญิงก็รับได้เต็มที่ ที่ไหนคุณเอาไปถ่ายมาจากไหนน่ะ
แอบมาดูภาพที่
ฮะ
นี่แผ่นหินนี่ เดี๋ยวไปดูครับอ๋อตรงนี้มีบอกมุมอยู่
นี่มันมีหินเป็น
เขาได้เดินอ้อมเลย
ที่ไหน
มันเดินอ้อมแน่เลยวางไว้ นั่นไง เห็นไหม ดำ
อ๋อทิ้งไว้อยู่เหรอคะ
นี่ไง
ทิ้งไว้อยู่
เฮ้ย
หินแกรนิตใหญ่ๆ
ทำไมไอ้เนี่ยทำท่ายกไอ้นี่มันทิ้งไว้อะ
ยกเข้าไปหมดแล้ว
เฮ้ย
โอ้เราเดินอ้อมมาไกลเลยนะเนี่ย
ทำเลก่อนนะ
โอ้ ตลก มันก็บังทิวทัศน์ทิ้งกันเนอะตั้งยังไงอ่ะ
อ๋อ
จะตั้ง
ไอบีมเป็นอยู่
ตั้งยังไงตั้งอย่างนี้มันก็บังทิวทัศน์เนี่ย
ใช่ครับไปตรง ตั้งไอ้ตรง ข้าง
หน้าหรือเปล่า
ข้างรอยพระพุทธบาท ตรงนี้มันต้น
ใกล้กับพระพุทโธ
ต้นในนี้มันหายไปพอดีนะครับก็วางเนี่ยต้นไอ้ไผ่เนี่ย
ไหนเขาทำต่อยัง
เขาจะต้องมาทำ
เขาทำต่อยัง
นี่แหละเขาน่าจะตรงนี้แหละตรงว่าง
ต้องทำฐานอีกหรือเปล่าคะ
ทำก็ทำข้างหลังนี่ไปทำข้างหน้าทำไมอ่ะ
อ๋อทำข้างหลังเออดีนะครับ
ไปทำยังไงทำข้างหน้า
เขาจะทำตรงนี้แหละเนี่ย
เฮ้ย ไปทำนี่มันก็เป็นน้ำพุ่งๆอยู่เนี่ย ฮะ
มายัดไว้ตรงนี้อีก
เฮ้ยมันบัง ก็ข้างหลังนั่นก็ได้ ตั้งข้างหลังนั่นก็ได้ทำไมจะมาตั้งมาข้างหน้าเนี่ย
ก็ไม่เห็นองค์พระ
ฮะ
คนมากราบพระจะได้มอง
ความหมายของพระก็อันนี้ก็อยู่ตรงนี้ เมื่อก่อนนี้ต้นไม้ไม่โตขนาดนี้
ข้างหลังนี่ครับเนี่ย
ขอแจ้งข่าวนะคะขอความช่วย
มันบังมันก็มองไม่เห็นนะต้นไม้มันบัง
บ่าย 2 โมง
ฮะ
ขอแรงช่วยขนข้าวจากนาลกราบเพื่อจะเอาไปไว้ที่บวรด้วยนะคะ ในช่วงบ่าย 2 โมงวันนี้ขอ
โอ้ เอามาไว้อย่างนี้เฉลยโดโดงี้เลยเหรอ ไม่ดีมั้งเอามาไว้โดโดเงี้ย
ที่อาคารบวรด้วยนะคะ
นี่
และที่อาคารบวรนี้ก็ต้องการแรงงานช่วยไปจัดบริเวณ
หรือจะเอา
เพราะว่าในช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงจะมีรถสีมาช่วยสี
ก็ไว้ข้างหลังตรงนั้นแหละเหมาะที่สุดนะที่นี่มันก็มาบังไอ้นี่เปล่าๆตรงนั้นน่ะ
ท่านเดินดี พ่อด่วนครับพ่อด่วน
จะมาตั้งตรงไหนเนี่ยไอ้แผ่นหินเนี่ย
ข้าวค่ะวันนี้มี2จุดที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ
นั่นไงข้างเราพุทธบาท
นั่นก็คือที่นาลันกราบต้องการ
ข้างข้างข้างหลังดิ
คนช่วยเหลือช่วยขนข้าวออกจากทุ่งนาไป
ข้างหน้า น้ำพุ่งน้ำมันมีน้ำพุ่งอยู่ข้างๆใช่ไหมครับ
ช่วยยังที่อาคารบวรค่ะ
มาพุ่งอยู่ข้างหน้า
เขา
และสำหรับที่อาคารบวรก็ต้องการคนช่วยจากสถาน
บอกไว้หลังองค์พระ มันก็บังน้ำพุ่ง
ที่รถสีข้าวจะมานะคะ ยังไงวันนี้พี่น้องช่วยเหลือท่านสิกมาศเป็นหญิงด้วยนะคะ
อ๋อมันมีขาตั้งขึ้นไปไงฮะ เอาขามันอยู่หลังน้ำพุ่งใช่ไหมครับ
ทั้งที่นาลันกราบแล้วก็
ขามันอยู่หลังน้ำพุ่งใช่ไหมฮะ
ก็คงจะที่เดียวกันนั่นแหละ
ใต้ถุนอาคารบวรค่ะไปช่วงเวลาบ่าย 2 โมงนี้เลยนะคะ
สูงขึ้นมา ตั้งสูงขึ้น
และในช่วงบ่าย 2 โมงก็
ต่อจากพุทธบาท
ใช่
ขอกราบนิมนต์ท่านสมณะท่านสิกมาศและขอเรียนเชิญคณะครู
ไปเดี๋ยวมันบังต้นไม้
ไม่ใช่สมาธิ
ประชุมที่ห้องประชุมชั้น 2 000 นะคะ
ใช่ตรงกอไผ่ล้ม
บ่าย 2 โมงวันนี้ขอกราบนิมนต์ท่านสมณะท่านสิกมาศ
แต่ว่าพระท่านว่าให้เอาไว้ข้างหลังไอ้น้ำ
และขอเรียน
ไม่เป็นไรไว้ตรง
พุ่ง
ประชุมที่ห้องประชุมชั้น
นี้ก็ได้
2
ข้างหลังนี่หลังข้างหลังเนี่ยไม่ใช่ข้างหน้า
มันจะได้ไม่บังอย่างอื่น ตรงที่มีต้นไม้สองต้นเนี่ย
แห้งหมดแล้ว
ต้นแห้งๆเนี่ยกอไผ่เหลืองกำลังขึ้นอยู่
นี่มาตั้งอยู่แล้วเนี่ย
นี่มีใครมาตั้งหินไว้รอเนี่ย
ตรงเนี้ย
ก็เอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้นี่ ขึ้นไปข้างบนอีก
เดี๋ยวก็ไผ่เอาขึ้นบัง ก็ไผ่
นี่ไงนี่ไง
นี่วางนี่
นี่ไงตั้งได้ได้ไหม
ตั้งไม่ได้นะสู้มันเตหนักแน่นตั้งได้
นี่ไงนี่ไง
เตตั้งได้ยังไง
เห็นไหม
เอ้ยพิงเงา
ครับอย่างนี้นะครับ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  ต้นไผ่ใหม่สีทอง ไผ่สีทอง